ผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆท่านนะครับอยู่กับเก่งพีซเกมเมอร์ครับแล้วก็เกมเพจสังส่วน26บรรยายนะครับวันนี้เรามาเล่นกันในแมชที่เรารอบรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งไทยเข้ารอบมาเจอกับบอสเนียนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าทั้งแปดทีมที่เหลืออยู่นะครับในรอบแปดทีมเนี่ยมีทีมอะไรบ้างนะครับคู่นี้ครับก็คือไทยเจอกับบอสเนียนะครับสองทีมแล้วนะครับแล้วก็สานนี้ครับมีเบลเยียมพบกับโครเอเชียนะครับ อีกสายหนึ่งครับเป็นฝรั่งเศสนะครับทางด้านขวามือนะครับพบกับทางด้านจิบช็อตอังกฤษนะครับแล้วก็มีบักิน่าฟาโซนะครับพบกับไอวอรี่โค้ดครับซึ่งทั้ง8ทีมนี้นะครับโอกาสเข้ารอบนี่ก็พอๆกันครับแต่ว่าไทยเราก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับแมชนี้จะสู้ให้เต็มที่เหมือนกันครับซึ่งพบกับบอสเนียซึ่งบอกว่าเป็นทีมที่มีเกมรับที่แข็งแกร่งแล้วก็เกมรูกที่อันตรายด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาจัดตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับว่า เกมนี้เราจะใช้แผนไหนนะครับรู้จากแผนของบอสเนียแล้วเนี่ยนะครับจะประมาทไม่ได้นะครับเราต้องมีคนมาช่วยนะครับมีตำแหน่งทั้งกองกลางนะครับมาช่วยครับต้องให้สารัฐนะครับวันนี้มารับช่วยแล้วนะครับกับปกเก้านะครับวันนี้จะไม่รุกเต็มที่นะครับต้องรับให้แน่นก่อนแล้วตรงหน้าครับก็เป็นชนาทิปนะครับอยู่ตรงหน้าก่อนแล้วก็เกิร์ทริปถอยมาครับให้ถอยมาช่วยก่อนนะครับ ช่วยถือสีท์ครับแล้ววันนี้เราจะส่งหน้าคู่เลยนะครับให้ทางนัานสระอดิศกายสอนนะครับลงไปปัน่นวนช่วยถือสิท์ตั้งแต่เริ่มเริ่มเก็เลยนะครับเพราะว่าต้องการเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับตำแหน่งแผนการยืนแบบนี้นะครับมันเป็นการเล่นที่เสี่ยงครับแต่ก็เราดูจากค่าเราทนี่เราสู้บอสเนี่ยนี่มันก็สู้ยากนะครับฉะนั้นเราต้องมีลูกลูกไล่ลูกชนนะครับที่มันจะ พลิกแพงอะไรได้อันนี้ผมคิดแผนแผงๆของผมขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็อดี๋ยวาว่ากันนะครับแผนการยืนแบบนี้นะครับงั้นก็จะใช้ผู้เล่นชุดนี้ก่อนนะครับตรงนี้ต้องมาดูตำแหน่งการยืนครับทริสซองโดนะครับลงมาช่วยสุธินันกับธนบูรณครับเพราะว่ามีสุธินันมาอยู่ก็พอช่วยเกมรับได้ดีนะครับผู้สับตัวต้องเป็นกาวินก่อนนะครับในเกมนี้นะครับเพราะว่าไม่ฟิตทั้งคู่ครับแล้วผมต้องการตัวรับนะครับ เป็นส่วนสูงหนาๆหน่อยนะครับมาช่วยในเกมรับก่อนนะครับยังไงก็จะสู้ให้เต็มที่ครับพบกับวอสเนี่ยเกมนี้ครับรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเสมอมาครับแมช EP ห้าอาจจะช้าไปหน่อยครับตอนนี้ก็ยังไม่หายดีแต่ว่าอยากทําแมชนี้ให้มากนะครับยังไงก็จะพาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทําได้ในแมชนี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนที่ติดตามนะครับวันนี้ไทยมาในชุดสีแดงนะครับที่สนามเอสตูดิโอดูมูร็อบบี้นะครับเจอกันเลยครับกับบอสเนี่ยคู่นี้ครับ จะเจ็บคออยู่เลยนะครับแต่ก็สู้ๆครับยังไหวอยู่ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับทุกท่านโอ้โหวันนี้ทีมชาติไทยครับลงสามพบกับบอสเนียครับในรอบแต่ทีมสุดท้ายนะครับฟุตบอลโลกชิงแชมป์โลกนะฟุตบอลชิงแชมป์โลกนะครับส่นหน้าของบอสเนียวันนี้ครับเป็นเอดินเจโกกับบิดาเลมปานิชนะครับฝั่งไทยเราครับส่งหน้าคู่เลยครับวันนี้ครับโคซิโกให้อดิศักไกรสอนคู่กับางดาน ซื้อสินแดงดานะครับวันนี้ยืนคู่กันเลยนะครับเป็นเซอร์ไพรส์มากครับในแผนการเล่นนี้มันระบบ4-4-2นะครับ4-2-4นะครับเดี๋ยวมาเข้าสู่พิธีการในสนามกันก่อนนะครับผมก่อนเริ่มเกมนะครับเป็นเชไทยนะครับเริ่มก่อนนะครับ ลำดับต่อไปครับเพลงชาติของบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาครับ ครับอีกพิกีอืดใจนะครับเกมสําคัญครับรอบแปทีมสุดท้ายแล้วนะครับฟุตบอลชิงแชมป์โลกครับไทยกับบอสเนียครับมาดูผู้เล่นฝั่งของบอสเนียก่อนนะครับผู้ศัตรูก็เป็นอัสเมียเบกกวิชนะครับกองหลังมีอัสเมียสปาอิสเอบินเอคาซิสนะครับแล้วก็กองหลังครับเปซูมูซาแล้วก็เกเนสลูซิสครับกองกลางมีมูฮัมหมัดเบซิสนะครับกิมิลอสครับเอดินเวสกามิเซสฮัสโซวิชมีราเลมปานิชครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นเอดินเจโก้ครับฝั่งของไทยครับผู้ศัตรูเป็นกาวินธรรมสัััััจจานนนนะคครรบบกอองงหลมมีิ ธนบุญเกียรติรัตน์นะครับเจ้าทรบุญมาทันครับชริศองโดครับกองกลางมีปกเก้าอนันต์ยินคู่กับสารัตครับมีชนาทิพย์แล้วก็กองหน้าวันนี้ครับชุศิริดนตาคู่กับอดิศักย์ไกรสอนครับแล้วก็มีเกิดฤทธิ์กับชนาทิพย์นี่เป็นตัวสอดแทรกเข้าไปช่วยด้วยนะครับเป็นวันนี้ไทยต้องเล่นอย่างรัดกลุมนะครับเจอกับบอสเนียครับ EP นี้เป็น EP ที่ห้าเลยครับขอโทษเพื่อนๆที่ช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าผมยังมีอาการเจ็บคออยู่เลยครับวันนี้เติมขึ้นมาครับทลิศองโด ข้างหน้ารออยู่แล้วครับต้องระวังครับลูซิสมาป้องกันไว้ก่อนขึ้นไม่ได้ครับขึ้นกลับมาตรงกลางเกิริ์ดูครับวันนี้วิ่งไปทั่วกับเกิริ์เบิร์ดลดเสียบจังหวะนี้โอ้พูสินให้เล่นต่อไปครับไม่ฝ่าวับเกิร์ิต์แย่งขึ้นก็ังวนี้เราให้มาจังหวะนี้ครับอันดี้ไกาสอนหยุดนิดนึงครับเราให้มายิงจังหวะนี้ครับโอ้โหเบโกวิชครับแมชชนิดไพ่ทะลุช่องมามีโอกาสได้ยิงก่อนดูครับไทยได้ทักททยก่อนแล้วครับเอาแล้วครับวันนี้นี่ อัชโดวิดต้องระวังครับเขาเทคนิคอันตรายครับให้มาต้องระวังลูกพลิกมาครับเบสกาเบินต่อเร็วดูครับยิงจังหวะนี้เก้าวินไอ้บอสเนียขึ้นมาก็น่ากลัวเหมือนกันครับต้องระวังลูกสวนกับเร็วของเขาด้วยนะครับอันตรายครับแมนนิเกลวิชรับนิ่งเลยครับจังหวะยิงของนอริซักไอซอนครับลูกให้ทะลุช่องของชนะทิพครับเอาเลยครับรูปเกมของไทยก็เปิดเกมลูกใส่เต็มที่ครับไม่ไม่ไม่กลัวครับเกมนี้ครับแต่ว่าบอสเนียต้อง เล่นกับบอสเนี่ยนี่ต้องระวังครับเกมสวนกลับมานี่อันตรายครับมีทั้งเอดดนเจโก้แล้วก็มีลาเลมปานิชครับคืนไม่ได้ก็คืนก่อนครับไทยชนบุตรให้ที่โปรก้าดูครับเกิร์ลดิสวันนี้ขยับตำแหน่งมาช่วยต่ำนะครับไทยกับธีรศิลป์ครับธีรศิลป์ให้จังหวะนี้คืนกลับมาแล้วเราจะหนีโอ้โหดูครับจังหวะให้แล้วโดนชนล้มลงไปทุสินไม่ว่าอะไรครับซิมลอสรอครับเอเดนเจโก้ไทยต้องไม่ไม่พลาดพลาดครับจังหวะเข้าเข้าประกบกับโปรก้าลงมาช่วยครับวันนี้สไลด์ดักทำได้ดีครับตอนนี้เล่นเล่นที่บอลครับ แล้วไทยได้ทุ่มด้วยครับถือถอนทุ่มเร็วครับไปที่เกอร์ดิสดูครับถือศิลลงมาเกอร์ดิสแมไม่ไม่รู้ใจกันครับลูกนี้มาครับเกวินต้องวิ่งมารับก่อนครับโอ้ดูครับอดินเซโกนี่ยืนค้ำหน้าไว้เลยครับฝั่งของบอสเนียครับเขาลงไปรับทั้งทีมก็เวลาลงไปสราตไทยยังเน้นครองอยู่ครับชนาทิพย์ไปไม่ได้ครับดึงคืนกลับมาที่สรัตก่อนดูครับหลอกสวยครับมาที่โปก้าแหมทั้งฝั่งบอสเนียนี่ให้ไทยให้ไทยครองเลยนะครับ ปุก้าครับเข้าตรงกลางไม่มีใครประกบครับเราทีละสินวิ่งทำทางครับปุก้ามาอีกเอาแล้วครับจังหวะนี้ปุก้าหลอกหลบไปสองครับเราให้อดิศักย์ไส้ศรไม่ถึงครับโอ้ร้อนหนัครับบอสเนียเราเบลดดีครับทีละทอนให้มาไอ้ักยศรเบนแล้วทีละสินให้ครับสัดจังหวะนี้ครับโอ้โหเบ็นกวิเซฟอะไรจะเหนียวขนาดนี้ครับยิงเต็มข้อเลยครับเกิร์ทธิ์เปิดเร็วทันดีครับลูกนิดเปิดเข้ามาครับทีละสินมงโข้ามข้ามไปครับโอ้เป็นเกมที่ไทยนี่มาเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ โอ้ผมผมอินอีกแล้วครับเพื่อนๆถ้าไงก็แผลหายไปก็จะว่ากันอีกนี่จะไม่หายดีเลยครับแต่ว่าอารมณ์มันอินนะฮะก็ชาบฟุตบอลไทยมากครับเบโกวิสเตยาวขึ้นมาครับดูครับสารัตขึ้นมาดูมาช่วยมงกระดานปก้าวเก็บได้ให้ที่สารัตเบินตาดีครับแล้วทางหน้ารออยู่อันนี้สกายสอนให้ทีสิ์ครับไปทีสิ์จะคืนกลับมาโอ้โหแมทพยายามเล่นเแต่เขาก็จะสุดที่นั่งครับมาช่วยแล้วปก้าวต้องต้องหมาช่วยสอนครับเอ้ดินเจโก้ปก้าวนี่ครับวันนี้ตัดเกมอย่างเดียวครับมาครับชาริฟให้ที่ อันิสากะไรสอนโอ้โหสปีดไม่ทันแม่อัสเนียเบโกวิชมาอ่านทางไว้ก่อนครับดูครับไทยต้องดีตัวตัดเกมช่วยด้วยครับมาแล้วครับฝั่งเวสกาฝั่งขวาครับอินเวสตาเจอกับทิซองโดต้องเข้าดีๆครับทิซองโดรู้สมาธิอย่าหลุดครับเปิดมาเอดินเจโกขึ้นมงทีสลาทอนเตะทิ้งไปก่อนครับอันตรายครับเล้าเก่งนิดเก็บได้ครับจังหวะนี้ให้ไปที่ธีรศป์ครับมาที่ชนทิพย์เบิ้ลนต่ออันิสักะไรสอนโอ้ไม่ถึงครับ มูซาสมาดักไว้ก่อนครับเตะทิ้งมาก่อนครับฝั่งบอสเนียลบขึ้นมงครับธีรทรอัชโนวิดดวลกับธีรทรครับไม่ให้ผ่านครับมวันนี้ช่วยกันดีครับโป๊ก้าวไอดีเกอร์ลิทเปลี่ยนไปที่ดูครับอดิษฐไกสอนให้กับธีรศิลป์เช็คตำแหน่งแล้วน้าแต่ว่าเกอร์ลิดถึงก่อนจังหวะนี้แล้วโดนแซะดูครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่จะถึงแล้วก็เขาเบียดทีหนึ่งที่เราเป้แทบกระเด็นครับความแข็งแกร่งของผู้เล่นของบอสเนียครับมีเยอะกว่าอยู่แล้วครับแล้วไทยก็พยายามปกสู้ธีรทร บอลลงนี่ี่ครับเปลี่ยนแกนมาที่ทางด้านขวากับทีซองโดลุยต่อครับทีซองโดสปีดมาให้ดีดูครับอิสากาอสอนพลิกแล้วให้ที่ธีรศลินครับเจอกับเบซิสธีรศลินดูความขยันครับตามไปไล่กดดันแต่ทีเมื่อก่อนครับเบโกวิชแล้วโปก้าครับช่วยอิศากาสอนเปลี่ยนชนกับเขาดีไปเสียงร้องครับผู้เล่นล้มลงไปหรือเปล่าครับของไทยโป๊ก้าก็วันนี้ทำได้ดีได้ครับแต่ได้รอครับให้กับทีทีซองโดครับแล้วชนาทิพย์วิ่งเติมไปแล้วครับทีซองโดยังไม่ให้ หมดแล้วเราเปิดเข้าในครับเปิดเข้ามาธีรศิลป์มงโอ้โหตรงตัวครับแมาดูครับไทยโอ้ชนกันล้มครับกับเบซิสแหมไม่ได้ตั้งใจนะครับมาแต่มองที่ลูกฟุตบอลครับความตั้งใจทุ่มเทของธีรศิลป์ครับขึ้นหมงครับล้วไทยต้องระวังขึ้นมาก่อนเก็บแบกไม่ได้ครับเขาหัวยาวขึ้นมาครับธีรทรควบมาต้องระวังฮัสตโตบิทครับเกาวินบอกปล่อยครับเตะทิ้งมาครับเก้าวินเตะมาลูธิโอ้โหครับอันตรายครับเล่นแต่ว่าทางด้านสุดที่นั่นครับเก็บได้แล้วธีรศิลป์ สลาวุฒจะให้ขอไฟก็ไม่ใช่สลาวุธก็เป็นอดิศักดิกายสอดครับโอ้ก็ต้องกดดันบอสเนียให้ได้ต่อเนื่องครับไทยอย่าให้เขามีโอกาสได้บุกครับสุดที่นั้นแล้วเอรินเจโกเก็บเราดูครับโอ้โหยังนิ่งอยู่ครับเกินนิดเกี่ยวได้ถือศินขออยู่ครับให้มาจังหวะนี้ถือรักสินแดงนะครับรออยู่ข้างในอดิศักดิกายสอดยิงลูกนี้โอ้โหนึ่งตัวครัยเทียบจะตายขึ้นนำไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอดิศักดิกายสอดครับโอ้โหครับบุกมานานครับ เอาแล้วครับเกมนี้ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับวันนี้เล่นหน้าคู่ครับซิโก้ส่งเขาลงมาครับแล้วไม่ทาให้แฟนแฟนผิดหวังแลวครับโอ้ดึงประตูต่อสูงแล้วครับทีเบตไทยออกนําไปก่อนเลยครับโอ้ต้องชมครับนี่ครับสูตรการเล่นครับเกิง์กริ์บีบเข้ามาเป็นกองกลางช่วยครับแล้วให้เขาเล่นคู่กันเลยครับแต่วันนี้ไม่ล้ำหน้าครับลุตจาดเอมินเปกาซิสมาได้ครับแล้วดึงรอครับทีสินให้โอ้ทะลุช่องรอดขามาด้วยครับแล้วที่สักไอศกรยิงูกนี้ไม่ต้องแรงครับไม่ต้องแรงแต่ว่านี่ครับซูเปอร์ซับครับ อีกครั้งหนึ่งครับอดิสักไกรสอนครับไอ้ทิสินให้มาลูกนิดเผื่อแล้วครับแล้วยิงอย่างนี้โอ้โหครับสุดยอดครับแปรด้วยซ้ายเข้าไปครับ1-0ครับทีมชาติไทยขึ้นนําไปก่อนแล้วครับโอ้ครับทัดเกมนี้ผมพากไม่ดีอย่างไรที่ผมขออภัยด้วยนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้างครับเอารามก่อนนะครับไทยต้องช่วยกันรับให้ดีครับสารัตแลาของให้มาจังหวะดีครับโอ้ยเขาเดียวกว่าครับต้องต้องระวังครับเาวินยังนิ่งอยู่ครับที้สองโดให้สั้นๆที่เกรินัมาส ขึ้นไม่ได้ก็ครองครับไทยวันนี้เกมต้องเล่นใจเย็นครับเพราะว่าผู้เล่นบาดเจ็บเยอะครับเกลืิดให้ทีทีรสิ์ติดโอ้โหแล้วครับใจเย็นๆครับเปิดมากวินประทับสบายครับลูกนี้แต่ครับครึ่งแรกถ้ามหนึ่งศูนย์นี่เล่นสบายครับเราแต่ว่ายังไว้ใจบอสเนียไม่ได้ครับไปที่ซิซองโดก่อนอันนี้แหละครับจบเกมครึ่งแรกครับไทยนำบอสเนียอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากประตูของอดิศักดิกายสอนครับ วันนี้เราเราต้องบุกอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับอย่าให้บอสเนียมีโอกาสถึงหน้าประตูครับแอบโปก้ายังทำหน้าที่ได้ดีอยู่ครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์สำคัญสาคัญในช่วงครึ่งแรกนะครับมาดูโอกาสแรกของบอสเนียก่อนนะครับยิงก่อนครับเบซิสท่นันมูฮัมหมัดเบซิสครับซัดจังหวะนี้ครับไม่ตรงกรอบครับนาทีที่เ้าเขาบุกมานี่อันตรายเหมือนกันครับแล้วฝั่งของไทยครับทิวสินได้โขกรับนาทีที่19กครับขึ้นมงบอนมัน มงยากนิดนึครับมันย้อนหลังที้ศิครับทำให้ต้องสะบัดมงให้ตรงกรอบแต่ว่าบอลมันก็ลอยข้ามไปครับโอกาสสร้างสรรค์ดีครับแล้วก็มาดูจังหวะที่ประตูขึ้นนําของไทยครับนาทีที่42ครับจากอดริสักไรศนครับไม่ต้องยิงแรงครับแต่ว่านี่เลยครับประตูที่ไทยเราต้องการครับ1-0ครับไทยขึ้นนําบอสเนียไปแล้วครับจากอดริสักไรศนคนนี้ครับเอาละครับครึ่งแรกยังนําอยู่เดี๋ยวมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ อาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับเดี๋ยวยังไงเช็คแรงผู้เล่นของไทยครั้งหนึ่งอาจจะเปลี่ยนให้ในช่วงท้ายเกมนะครับเพราะว่าต้องต้องฟิกตัวผู้เล่นนิดหนึ่งครับในเกมแบบนี้ครับให้ที่ธีรศิลป์ครับมาจังหวะนี้ครับตาหวานมาครับอาริสากรายสอรออยู่แล้วครับจังหวะนี้โบก็เฮ้ยอาริสากรายสอนยังไม่ได้ครับโอ้โหดูไทยขึ้นมาครับบาดเสียวครับคือสกนโดนขึ้นโบงครับขึ้นมาที่โปรเก้าให้แล้วครับจังหวะนี้แล้วธนทิพย์จะฟิกเข้าไปครับเติร์นนิดโอ้ครับธีรศิลป ซัดด้วยขวาจังหวะนี้ับโอ้โหเกือบไปครับโอ้เริ่มเกมมานี่เล่นอันตรายเลอเกินครับแต่ดูซื่อสินให้ไม่มองเลยครับรอครับแล้วเกิอกซัดด้วยขวาครับโอ้โหถ้ายิงในสซายนี่บีลุ้นเหมือนกันครับเกือกดูครับเปิดเกมมาได้เพียงสี่นาทีครับไทยยในบุกใส่ก่อนเลยครับตอนนี้บอสเนียก็รัวๆไปเหมือนกันครับสารัดดูความขยันครับพยายามเล่นเกมรับหกเก้าเขาชิปมาจังหวะนี้ต้องระวังครับลุยสองเพื่อมาช่วยก่อนสารัดโอ้แล้วโดนชนล้มลงไป ผู้สินให้เป็นบอสเนี่ยได้เล่นต่อไปครับเราให้มาจากวันนี้มิเรเลนปาิสต้องระวังครับสุดที่นันบกได้ก่อนดูครับเคลียร์ที่ไม่ก่อนโอ้ยกดดันครับโอ้ครับต้องต้องระวังครับลูริสตูมมาจากวันนี้ดักได้ไหมแย่งได้ดีครับสารัตดูครับกองกลางวันนี้ต้องต้องรับให้แน่นครับแล้วอดิศักไรสอนครับใช้ความแข็งแรงของเขามาเลยครับอาิศักไรสอนเลี้ยงมาเองครับใครรออยู่ทีละศิลรออยู่ข้างหน้าเปิดมา มงมาครับจังหวะนี้เข้าทักสารัดขึ้นมงแล้วเก็บได้ครับเกลิธิสเดี๋ยวบนหลอกครับสารัดให้ทีชิงเดี๋ยวกับดูครับไทยเล่นกันแล้วตรงกลางรออยู่ครับพิกหนีครับเกลิธิสจะซัดจังหวะนี้โอ้โหโดนเบียดครับผู้เล่นของบอสเตียเกลิธิสซัดด้วซ้ายยิงไปติดโอ้โหมูซัดเก็บมาเตะทิ้งไปก่อนบกเก้าเก็บได้ครับบกเก้ายังครองอยู่ครับพิกหนีมาได้ครับเอาครับให้ดีเกลิธิสเราตดสินบนคืนมาครับเกลิธิสเข้าในครับซัดด้วยขวาจังหวะนี้จริงโอ้โหติดเสซฟไปกองชดูไทยเล่นคครับบบโอ้้ยิงแนีรับ ตอนนี้ไม่สนแล้วครับว่าเจ็บคอไม่เจ็บครับอารมณ์มันมาอีกแล้วครับโอ้ผ่านมาได้ครับเป็นกระสิสธ์แลเกิร์ดิสซัดในขวาอีกแล้วครับอู้ยิงไปติดครับลูกนี้แมเบกอวิช่วยบอสเซียไปหลายครั้งแล้วครับดูลูกเปิดเร็วของเกิร์ลดิสกับลูกนี้เปิดดิสายเข้าไปครับแล้วอันดี้ไกายอนจะวิ่งมาหาวอลเลย์ไม่ได้ครับเอันดิ้เโกอยู่คนเดียวแล้วบุกสักัาไว้ก่อนครับธีร์ทอเดินกลับมาครับไม่ให้ไม่ให้เขาบุกครับไทยต้องครองบุกต่อไปธีร์ทอ วนก่อนครับรอครับเปลี่ยนแกนมาครับที่สารัตลงมาช่วยรับแล้วครับตอนนี้ให้ไอ้ตำแหน่งรับครับวสารัตสังขวามาครับไม่ให้สารัตไม่แหจะให้ตอนนี้ติดครับยังได้อยู่ครับสารัตพยายามที่จะเล่นครองให้ดีก่อนครับไทยมาที่ชนะทิพย์คืนกลับมาครับเปลี่ยนแกนมาที่โปเก้ากิมบรอดเข้ามากดดันครับเกิดลิทให้แล้วก็ตอนนี้อดีศักดิ์ไกรศรครับรงกลางเขาอยู่เป็นเกิดลิทแล้วให้กับที่ธีรศิลป์โอ้ย้อนหลังไปนิดเดียวครับไปดูครับ อต้องตัดสินใจให้ดีครับเปิดมาจาังหวะนี้สุดที่นันมวงคืนกับวไาก่อนกัณน,นบุญไทยยังเก็บครองได้อยู่ครับโอ้เป็นบอลที่ไทยวันนี้เล่นอย่างมัน่นอ,อกมั่นใจครับให้สั้นๆที่โปรเก้าแล้วโดนโฉบมาแย่งได้ครับต้องระวังครับจังหวะนี้เอดินเจโกอยู่ข้างหน้าโปรเก้าตามมาแย่งได้คืนครับให้ท่าทีโอ้โหจะให้เร็วที่เกิดนิดเก็บได้ครับต้องระวังลูกโยนครับเปิดเข้ามาเลยครับกัณบุญม่งมาได้สุดที่นันไม่ไม่เตะทิ้งครับธีรธร์โวนคืนกัามาก่อน,นครับไทยยังใจยเย็นครับ น้ำอยู่หนึ่งลูกครับเปิดมาสามารถคืนกับมากรับเกือบโดนดักได้เราจังหวะนี้จังหวะช้าต้องต้องระวังครับเปิดคืนมาเร็วที่ซิดสกูสวยครับเราออดิสกายสอนวิ่งทำทางครับตรงกลางห้มาครับจังหวะนี้โอ้โหเบกาซิสไปเขาเวียดที่เราเทปกระเด็นครับออดิสกายสอนขยันครับแต่ทีมากกว่าครับปกโวิชเรบมาเข้าทางทีนัสตอนขึ้นมงไม่ได้ครับสุธินันเก็บได้อย่างได้อยู่ครับไทยคลมขยันครับเกืฤทธิ์เอาแล้วครับเราอยู่ข้างหน้าออดิสกายสอนขอครับเปิดมาจังหวะนี้โอ้โหโมงที่ไปก่อนชาทิทิป ผ่านสองไหมไม่ผ่านครับสารัตวนมาครับทางขวาขออยู่ครับโอ้โหติดครับแล้วต้องระวังลูกชิงเร็วดูครับสารัตว์วันนี้อ่านเกมโอ้ชนอย่างเดียวครับสารัตว์แหววันนี้ลุยจริงๆครับเบสก้าให้มาแล้วครับโป๊ก้าต้องช่วยกับสารัตว์ัวันนี้สองคนครับเป็นฟิวตัวรับดูครับเก็บอย่างเดียวครับลงมาเพ่กเก็บบอลครับสารัต์โอ้ช่วยได้ดีครับไทยตระกองวนกลับมาครับสุทธินันคืนกลับมาต้องเล่งแล้วครับทางฝั่งของบอสเนียถ่ายให้มาครับ ชาณทิพย์ถือศิลป์อยู่ข้างหน้าครับจ่ายมาติดสราวุธออกเข้าไปครับอดีศักครัก็ไม่ชอบเรียกเป็นสราวุธทุกทีครับเคินกับมาซีสองโดโอ้ติดครับให้พลาดต้องระวังครับเขาเติรขึ้นมาเลยครับเสียตำแหน่งครับซีสองโดช่วยกันกับธนบูลครับสองคนตรงกลางมีสารัตอีกแลวครับดูครับวันนี้เก็บบอลดีอดิศักไล่สอนขอครับชาณทิพย์โอ้โหสไลด์ดักลูกนี้ครับดูไทยพยายามสู้เต็มที่ครับปกเก้าต้องระวังครับลูกมาเร็วเปิดมาครับธนบู์ คืนที่กาวินครับแล้วเตะไปก่อนครับกาวินโอ้ยังไงเตะให้พ้นขีดอันตรายครับลูริสแล้วซิสสองดูโอ้จังหวะนี้ชนกับเขาครับล็อกให้มาจะงปวะนี้ดิเนก้เก็บได้เรากาวินยังทันอยู่ครับโอ้โหไทยนำอยู่หนึ่งศูนย์เตะยาไปครับกาวินเปิดยาวมาจังหวะนี้ครับชนาทิพย์ขึ้นมงสู้เขาไม่ได้มาแล้วครับโอ้แล้วเบิร์นต่อมาครับเวสกาจ่ายมาติดสุดที่นั่นมองไม่เห็นแล้วเคลียร์ทิ้งก่อนได้ไหมครับดูไทยให้มาที่ชนาทิพย์โอ้โห ไม่ทันครับบิซิสหลอกชนะทิพนุวสวยครับดูครับตัวนี้บุกขึ้นมาทั้งทีมแล้วครับฝั่งของบอสเนียเปิดมาจังหวะนี้ครับกาวินรับครับรับใจเย็นครับกาวินจังหวะนี้ให้ที่ทริทรเล่นสั้นๆครับไทยเป้นมาหมดเลยครับฮัชโวิดจ่ายมาติดโอ้ครับจะให้กับเกอร์ลิสต้องระวังครับจังหวะนี้ให้มาเร็วเราต้องระวังครับธนบูญคืนกลับมาอูไทยยังเล่นได้ดีอยู่ครับมาแล้วครับโปกเก้าอันตันแล้วใครขออยู่ครับใบครับโปกเก้า จังหวะนี้ทางสายรออยู่ไม่ให้ครับโปเก้าแล้วอยู่ครับชนาทิพย์ขออยู่ให้ครับตาแล้วครับจังหวะนี้ตัวไม่ผ่านพยายามจะไปเองครับโปรเก้าสไลด์ดักไ้แล้วล็อกจังหวะนี้ให้ที่ชนาทิพย์บนมาครับถือกับมาครับสวีซสองโดครับจังหวะนี้มีโอกาสอยู่ข้างในครับไฮซสตันดีโปรเก้าโอ้โหดูครับพยายามเล่นจะเล่นง่ายครับไทยทดเวลาศูนย์นาทีไม่ผ่านครับสารัตอีกแล้วครับเก็บได้แต่นี้หนึ่งเราให้มาโอ้โหดูครับไทยสุริส คืนกลับมาครับเบโกวิชไทยชนะแล้วเข้ารอบครับโอ้หมดเวลาครับไทยชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเข้ารอบครับไปรอบรองชนะเลิศแล้วครับไทยโอ้เกมนี้ครับเล่นยากมากครับชนะบอสเดียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากประตูของอดิศักไกรยสอนแล้วครับในครึ่งแรกครับโอ้ครับไทยครับหนึ่งศูนย์ครับชนะบอสเดียไปได้ครับเกมนี้ครับผู้เล่นยอดเยี่ยมก็คืออดิศักไกรยสอนนะครับโอ้โหกดดันครับเพื่อน แล้วก็เผื่ออารมณ์อินจัดไปอีกแล้วนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับยังไงเราจะมาต่อกันที่ EP ที่6แน่นอนครับยังไงขอพักกินยากินน้ําก่อนนะครับยังไงไม่ให้ไม่ให้นานอย่าง EP 5นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อใน EP ที่6แน่นอนครับเดี๋ยวแต่นี้ไปเรามาสรุปดูนะครับว่าทีมไหนที่จะเข้ารอบรองบ้างทีที่รอบรองแล้วนะครับเพื่อนๆเอาเลยครับตอนนี้โอ้โหเราเห็นทีมแล้วครับว่าเราจะไปลุ้นเจอกับอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ นี่เลยครับรอบรองชนะเลิศครับไทยพบกับเบลเยียมครับเบลเยียมชนะทางด้านโครเอเชียมาได้2ประตูต่อหนึ่งทาง้น2ประตูต่อหนึ่งนะครับน่าจะ2ประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านเบลเยียมชนะโครเอเชียมาได้แล้วก็ไทยชนะบอสเนียมาไม่ใช่สิครับเบลเยียมชนะทางด้านโครเอเชียมา1นศูนย์นะครับไทยก็ชนะบอสเนียมา1ประตูต่อศูนย์ครับฝั่งฝรั่งเศสครับร้อนแรงมากครับเอาชนะทางด้านทีมอังกฤษมาได้3ประตูต่อหนึ่งครับจะไปเจอกับไอวอรี่โคสต์นะครับ ถ้าเราผ่านคูเเชียผ่านบอสผ่านเดลเยียมไปได้นะครับเรามีสิทธิ์ลุ้นเจอไม่ฝรังร่งเศสก็ไอวอรี่โค้ดนะครับฉะนั้นแล้วก็ไว้ชมกันใหม่ในแมตช์หน้านะครับเจอกับเดลเยียมครับไทยครับใครที่ขอกันมาให้ไทยเจอกับเดลเยียมเดี๋ยวได้เจอแน่นอนนะครับในแมตช์ร์นาเมนต์รอบรองชนะเลิศเลครับฟุตบอลพาไทยชิงแชมป์โลกในเกมเปส2016บรรยายไทยนะครับก็ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนที่รอชม EP ที่5นะครับอาจจะสนุกแล้วใจลดลงไปบ้างก็ขออภัยนะครับยังไงก็จะมาสู้ต่อในเกมหน้าครับไทยพบกับเบลเยี่ยมนะครับสำหรับเกมนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในแมชหน้านะครับรอบเราชนะเลยครับไทยพบกับเบลเยี่ยมนะครับหายใจนิดนึงครับอินจัดแล้วก็เสียงดังอีกแล้วนะครับยังไม่หายดีนะครับยังไงก็ขอพักเสียงนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อใน EP ที่6ครับสำหรับ EP ที่รับก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเสมอครับ ถูกใจฝากไลฟ์ฝากแชร์นะครับไหนนี่รับก่อนสวัสดีครับผม